น้าตินไปนา อยู่ระหว่างเดินทางกำลังไปนาจะเป็นยังไงไปชมกันนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการน้าตินไปนานะครับ พบกับเสี่ยมินสุดหล่อนะครับวันนี้แปลงกายมาเป็น เป็นอะไร เป็นพระเทพบุตรนะครับผม นะครับจากกอบก็เดินสำรวจอยู่นะครับผม ฉายาอะไรรู้ไหม ให้บอกไหม The สี่สิบ Water นะถังไปแล้วสองชุดอ่ะพี่ดุ๋ยอยู่ด้านหลังนะครับผมไกลๆ พบกับรายการวันนี้จะเป็นการปลูกกล้วยนะครับผม นำร่องทุเรียนนะครับวันนี้ มากับทีมงาน <laughs> มินเรซซิ่งนะครับผมกระจากกรอบสี่สิบนะครับ เป็นกันเล็กน้อย นะครับมาฝากพี่ๆเพื่อนๆกันครับในรายการน้าตินไปนานะครับ ยี่อะไร ขุดไปตัว <laughs> มีปลากระโดดด้วย ครับบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ดูนะครับในรายการน้าตินไปนานะครับผมได้เปิดเลยอ่า ปลูกกล้วยน้ำว้านะครับผมเอาเป็นพืชพี่เลี้ยงของทุเรียนก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีการรองก้นด้วยขี้หมูวันนี้สั่งมาสามสิบกระสอบนะครับ ลองดู หักแล้วเปิดไม่ได้ ขึ้นปีนเลยครับอ่า <laughs> เดี๋ยวมาลองดูวิธีการต่อต่อไปนะครับ ตอนลงกล้วยกันนะครับผม อ่ะแข็งๆกระสอบหน่อย
อายเขาดิ
อายเหรอ
อย่าไปอายเนาะ
อย่าไปอายทำกินน้อง
อายทำไมเนาะ
อืม นี่นะครับผม กับรายการน้าตินไปนา
ฮะ เออตลกเลย ที่โพสต์บอก
นะฮะ ยังไม่ได้โพสต์เลยครับยังแต่เสียดุย ทีมงานน้าตินไปนานะครับผมวันนี้พากันมาปลูกกล้วย นี่นะครับผม กล้วยน้ำว้าครับผมพันธุ์ประจวบ นะครับสั่งมา สถานที่ปลูกก็อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม กับเสียมินนะครับผมบรรยากาศถ่ายทำวันนี้ของเดือนสิงหา ระหว่างโรคโควิดระบาดหนักนะครับต้องขออภัยที่ไม่ได้สวมแมสนะครับเนื่องจากพวกเราป้องกันตัวแล้วก็มีการ ป้องกันห่างภัยจากคนอื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและมีการ
นี่ได้ดิ
ตรวจเช็ค เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะดูวิธีการปลูกกล้วยครับกับเสียมินเป็นยังไงน้องเมื่อกี้ขั้นตอนแรกผสม ผสมขี้หมูนะครับผมสั่งขี้หมูมานะครับ
เลย
อ่าขุดหลุมประมาณห้าสิบคูณห้าสิบ นะครับผมผสมขี้หมูลงไป ในดินนะครับ อ่ะ แล้วก็ทำการเป็นยังไงครับ แกะถุงกล้วยนะครับผม อ่ะแก้ว ครับ อ่ะชูก่อนลูกแป๊บหนึ่งชูให้ดูก่อนอ่าสวยงามตั้งทรงจัดทรงเป็นยังไง ครับ
ใจเย็นใจเย็น
มีการจัดทรงเล็กน้อยนะครับผมเนื่องจากเก็บทรงไม่อยู่นะครับผม <laughs> โดนมาเยอะนะ
โดนหลายดอกครับ
<laughs> โดนไปหลายดอกนะครับผม รุ่นนี้ไม่รู้จักฟอยล์นะครับรุ่นนี้รู้จักแต่ไม้ไผ่นะครับ <laughs> อ่ะเป็นยังไงครับมาดูทิศทางต่อไปนะครับ อ่ากบนี่คือการแต่งหลุมนะครับผม อืม แน่นอนครับ สูตรการปลูกแบบนี้บอกได้คำเดียวนะครับผมตายทุกต้น <laughs> ทุย
แม่งนี่สุดชิบหายเลย
ใช่ ก็ อ่ะมีการจับ จับปากหลุมขึ้นมานะครับให้เป็นรูปเป็นรูปอะไรพี่มิน
เดี๋ยวพี่
อ่า
เดี๋ยว
นะครับผมนี่เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของรายการน้าตินไปนานะครับผมมาคู่กับเสี่ยดุยนะครับ
ว่านาตินไปสวน นาตินไปไร่ต่อไป
เดี๋ยวต่อไปก็น้าตินไปไร่ก็เจอกันที่สวนปาล์มนะครับ อี พี ต่อไปนะครับ อี พี แรกของน้าตินไปนานะครับพากันมาปลูกกล้วยน้ำว้าพันธุ์ประจวบนะครับสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ
โอ้พี่นี่สั่งมา
จัดส่งมาแข็งแรงมาก
พี่นี่ส่งมาจากอินเทอร์เน็ตเลยนะ
ใช่ครับส่งมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
อือโอเคเสร็จเรียบร้อยอ่ะ
ส่งมาจากภาคใต้เลย
สวยงามครับผมอ่ะดูหน้าคนปลูกหน่อย นี่ชูสองนิ้วหน่อย
ยังไม่ตอบนี่
<laughs> จะบอกให้ชูสามนิ้วก็ไม่กล้าครับบอก
อายกล้องแล้ว
<laughs> อ่ะจัดไปครับอ่ะมาดูวิธีตอน
ไม่ดูว่าตลกแน่นอนเลย
ต้นต่อไปของเสี่ยดุยนะครับผม <laughs> นี่ครับ
ดูดูแล้ว
พี่จะไหนไปบอกโอ้กันลาว
น้องๆเขาก็จะอายๆหน่อยนะครับผม เย่เร่งอายอะไรวะยับจะนับ <laughs> อ่ะ
แต่ตอนนี้คนดูไลฟ์แล้วนะผม
ชูก่อนครับวิธีการแกะโชว์วิธีการแกะหน่อยครับผม นี่ครับ
การเกมแบบคลาสสิกครับ
อืม
ไม่เหมือนชั่วโมง
อ่ะลงลงแล้วทำยังไงต่อ
ลงแล้วก็ใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยไหน
ปุ๋ย
<laughs> ปุ๋ยที่หนูผสมไม่ใช่ไหม
กับ
อ๋อแก้ว <laughs> อันนี้ดินส่วนนี้นะครับแดงๆดำๆจะมีการเทขี้หมูไว้ก่อนนะครับผมเป็นการผสมแล้วก็เอากลบปากหลุมนะครับ แล้วจะมีการจัดทรงปากหลุมให้เป็นลักษณะพูนขึ้นมาเป็นรูปภูเขานะครับ
ใช่
อ่ามาดูน้องเขาทำสวยมากเลยนะครับ เช่นเดิมครับปลูกอย่างนี้ตายแม่งทุกต้นครับไม่เคยจะประสบความสำเร็จกันครับ <laughs> ตลกนะครับอันนี้ก็เป็นมุกเล็กๆน้อยๆนะครับอ่า
ยับนะพี่
ตัดกลับมานะครับผมอ่ะบรรยากาศท้องนาเช่นเดิมครับ กับนาณตินนะครับผมรายการน้าตินไปไร่นะครับผมมานาลุงมี
แต่รอเราอาบน้ำมัน
นะครับ
แต่เวลาฝนมันมาปุ๊บแล้วมันดินมันจะแห้งแล้วมันก็แน่นเนาะ
แมน
อ่ะชมบรรยากาศเสร็จแล้วเดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ